โดนแซวไปตามๆกันเลยนะคะว่าวง ZEAL เล่นไม่ตรงคีย์ของน้องพีคเลย แต่หลายคนถามค่ะว่าเพลงนี้จะจบกี่โมง คุณผู้ชมลองฟังและนับดูนะคะว่าเพลงนี้มีทั้งหมดกี่รอบกันค่ะ
มา
หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอกพอแล้วฉันให้เธอ ทำตัวให้อ่อนไหว คำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอกพอแล้วฉันให้เธอ
ไม่จบแล้วนี่เธอไปแล้วทำตัวให้อ่อนไหว เหงา แต่คงไม่ตายมา
เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาเกี่ยว
พอแล้วโอ๊ยไม่จบสักที จะ โอ๊ย ไม่จบเหรอ มันต้อง มันต้องเราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องอีกแล้วเธอ มันจะได้จบ โอเคครับยังไงน้องพีคมาแล้ว
ติดตามข่าวสารคลิปสาระดีๆกับ Big บันเทิงและอย่าลืมฟังพวกเราที่ BIGFM Radio Social กันนะคะ